สวัสดีครับทุกคนช่องสูกนอีกแล้ววันนี้มาอยู่ในเกม
เอาไปได้ก็เลยว่า เอ้า แตกก็มีเออ
บีที ปู
ไปหอดบ้าน
ต้องทำอันแรก
เสียหนึ่งเสียเกียร์อันสองเกียร์แล้วก็ไปราคาไปเหลือง ไปเหลืองนี่มันไปไปเหลืองทำไมลดราคาเด้ไปเหลืองที่มันว่ามันสิลดราคาของ
แต่มันบ่ลด
อันไปซื้อยาสีฟัน เดนทิเต้ อัน มันว่าอยู่ไหนร้อยยี่สิบห้า ลด เหลืออันร้อยสิบ
This will always be my favorite show.
สองบาทเนาะอยู่ไปอ่านมึงคักๆเลยตีตามึงคักแล้วเพื่อจะแบบไปถามมันเพื่อความมั่นใจเพราะว่ารอบแรกอันซื้อสั้นไล่ ไปซื้อสั้นไล่ ซื้อสั้นไล่ มันว่าอันสิบเก้า แม่นล่ะ
ดูดีดูนะ
บาทบุหกสิบสามบาท หกสิบเก้าบาทเนาะเออก็เลยว่าเอ้ามันลดเป็นภาษีดีค่ะอันนี้ก็ไม่ไม่ไม่
ดูดูดู
ว่าท่านว่าท่านว่าท่านเสียหรูเนาะ พอคิดบินออกมาแล้ว มันสิเป็นอันเก้าสิบแปด เก้าสิบแปด ซื้อกับว่าหอดมากเลยวางสิ
คือเที่ยวละถุงบ่ฮอด
แม่งเอ้ยระวังสิกูต้องว่ากูซื้อทุ่งเก่าๆตัวนี้สั่นอู้ยจะมาสั่นมาหอดบ้านแล้วจะมาเบิ่งว่าเสียใจว่าเอากูเป็นมันคือพวกเขาไม่ได้ มันเลยไปซื้อยาสีฟันยาเขียว ลดเหลือร้อยสองบาทร้อย
ก็ ก็
เบิ่งคักๆว่า
ทุบดีครับ
ถามก่อนเลยเช็คให้หน่อยค่ะว่าลดหรือเปล่า
นี่
พนักงานก็เลยเช็คให้ไม่ลดนะคะลูกค้าอ๋อไม่ลดไม่เอาค่ะ
อะโยน
ก็บอกว่าเอา
อะโยนไป
ป้ายเออก็เลยป้ายเหลืองก็เลย
อะโยนไป หนีเลย
พาไปเบิ่งได้บัดนี้ก็เลยว่าเอ้าอยู่ป้ายทำไมมันลดคะก็เลยไปเบิ่งไปเบิ่งบัดนี้ก็มาเว้ากันบัดนี้ก็เลยว่าอ่าน่าจะเป็นน่าจะยังไม่ถึงวันนะคะน่าจะน่าจะยังไม่ถึงวันนะคะ
วิ่ง ปิดประตู
มัน ว่ามันหอดมือเลย
I will make sure you're
คือว่ามุกสิบ้านนี้มัน
never
อี
เขาระบบอันจังใดนั่นละ
มึงทำอะไรฉัน
เออ
ก็เลยว่าถ้างั้นยังไม่เอาค่ะเลยว่า
ฮะ
แต่รถค่ะ
นี่
หรือว่าไปยังกระยาพุ่ม
นี่
เซเว่นเนี่ย
เลย
เซเว่น
อืมแม่โคก็เป็นเด้อแม่โคก็เบิ่งดีๆ
Punish
อ้าวเจ้าสิ่งฉันจะมา
เด้อ แม่โคนี่แม่ไปซื้ออันกุ้งขาวกุ้งขาวโลร้อยเก้าเก้า
เอ๊ะ
พนักงานให้พนักงานไปสั่งให้ สั่งแล้วมันมันไปคิดกุ้งขาวโลละสองร้อยแปดสิบเก้ามาให้เนาะ อันได้ มา
Stay out of my house, you little brat!
โลกว่าเกือบสองโลนี่มันเป็นสี่ร้อยกว่าบาทเนาะ กล่องก็เลยอ่านเบิ่งว่ามันแม่นตัวนี้มันเปรียบเทียบเปรียบเทียบมันหลาย คนสิเบิ่งน่ะเพราะว่าไปเห็นบอกอันนึงที่มันออกมันเคยออกข่าวนั่นน่ะที่ว่ามันไป ซื้อเป็ดอ่ะ
I will make sure
เออ
ซื้อเป็ดเป็น ตัว
never bother me again.
อยู่ในแมคโครน่ะ ไอ้โลนโลนึงอัน โลนึงร้อยห้าสิบห้าบาท
เห็นไหม
อืม
ไปสั่งมาให้มัน
ต่อไปหนึ่งยิ้มยิ้ม
ไปสั่งมาให้มันสองโลสองโลถึงสี่โลนี่ล่ะ
อืม
เป็นเงินสี่พันกว่าบาทเป็ดตัวหนึ่งนั่นน่ะ
เออ
มันก็เลยเด็กมันก็เลยมาอัดคลิปบอกว่าอันผู้ใดสิไปซื้อของอยู่ห้างอยู่ไสกะย่างระมัดระวังหรือว่าแล้วก็เบิ่ง
เห็นไหม มันก็ไปเลยแป๊บเดียว
เบิ่งตู้สินค้าเบิ่งซื้อได้เด้อจังซี่นะว่ามันตรงกับที่อันที่เฮาไปซื้อบ่นะลุงก็เลยอันละลุงก็เลยเบิ่งล่ะลุงก็เลยไปซื้อกุ้งขาวอยู่แมคโครนั่นล่ะกับแม่
เอา
มาหามากินแป๊บ
เพราะว่า
อืม ว่า
อันเจ้าของร้านก็ไปซื้อมาเทื่อหนึ่ง
แสดงว่าแต่กี้เราบ่ได้เบิ่งมันอาจสิลักไก่เราดูอยู่เดะเราเสียเงินดูอยู่นี่
เจ้าของร้านเราไปซื้อกุ้งสองโลมันก็ตกประมาณสองร้อยกว่าบาทสามร้อยเนาะ
อืม อืม
บัดพอเราสิออกไปจ่ายเงินเอา อันว่าม้ามห้าโล
อืม
ว่าอ้าวซื้อกุ้งมันก็สิเป็นม้าม เราก็เลยว่า เอาสิมันมันเป็นม้ามจังไหนมันคือเป็นโตกุ้งเราก็ว่าจังซี่แล้วมันก็หาร้อยกว่าบาทเนาะ
เออ
กุญแจสีเขียว
เอา สงสัยเขาคิดผิดมั้งคะเราก็บ่กล้าเว้าหลายเพราะว่าเราเราเราส่งมัน
อืม
ข้าราชการเก่าเนาะ เราส่งอยู่ ก็เลยฝากเปลี่ยนอืมแล้ว
ไม่เหรอ
เออมันก็เป็นโตอยู่เนาะมันสิมาคิดอันซื้อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนราคา
เออ